ค่ะเพื่อนๆวันนี้ช่องสุรดา Healthy Fit นะคะก็ได้นำท่านะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะช่อง Healthy Fit นะคะ by Surada นะคะ จะพาเพื่อนๆนะคะ มา training การ สร้างกล้ามเนื้อหรือสร้าง Six Pack นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะว่าจะมีท่าไหนบ้างค่ะ เชิญชมเลยค่ะ
ท่าที่ 1 ให้เรานอนราบกับพื้น จากนั้นให้เรายกศีรษะขึ้นพร้อมกับยกเท้าทั้งสองขึ้น เกร็งหน้าท้อง เกร็งขาทั้งสองข้าง แล้วค้างไว้ 30 วินาที จากนั้นเราจะพัก 10 วินาที ท่าที่ 2 ให้เรานั่ง แล้วสอดมือของเราไปใต้สะโพก ยกขาขึ้น แล้วเตะเท้าสลับไปมา เกร็งหน้าท้องของเราไว้ เกร็งขาของเราไว้ 30 วินาที พัก 10 วินาที ท่าที่ 3 ท่าแพลงค์แบบข้อศอกสลับแขนตรง ให้เรา สลับแขนตรงกับข้อศอก เกร็งลำตัว เกร็งสะโพกของเราไว้ ทำแบบนี้ 30 วินาที จากนั้นให้เราพักเหมือนเดิม 10 วินาที 4. ท่าแพลงก์ด้านข้างซ้ายขวาแล้วยกสะโพกขึ้นลงสลับกัน ให้เราเกร็ง ทุกสัดส่วนของร่างกายนะคะ โดยเฉพาะหน้าท้อง แล้วให้เรายกสะโพกขึ้น ลง ทำแบบนี้ 30 วินาที จากนั้นให้เราพัก 10 วินาทีนะคะ ท่านี้จะเหนื่อยมาก หายใจเข้าออกให้เต็มปอดค่ะ ต่อไปเราจะสลับข้างนะคะ เราจะทำเหมือนเดิมนะคะ ซ้ายแพลงก์ยกสะโพกขึ้นลง เราจะทำทั้งหมด 30 วินาที เกร็งทุกสัดส่วนให้ได้มากที่สุดนะคะ กล้ามเนื้อของเราจะได้กระชับ จากนั้นเราพัก 10 วินาทีค่ะ 5. ท่าวิ่งแพลงก์ ลำตัวตรงนะคะ ให้ เราเกร็งทุกสัดส่วนนะคะ แล้ว ทำท่าวิ่งนะคะ วิ่งซ้ายขวานะคะ เตะหัวเข่า สลับไปมานะคะ เราจะทำเหมือนเดิมค่ะ 30 วินาที พัก 10 วินาทีนะคะ ยกมือขึ้นหายใจเข้า วางมือลงหายใจออกนะคะ พยายามหายใจให้เข้าปอดได้ลึกๆนะคะ 6. ท่ากระโดดแพลงก์นะคะ เราจะกระโดด เท้าทั้งสองข้างพุ่งไปข้างหน้านะคะ พยายามเกร็งทุกสัดส่วนให้ได้มากที่สุดนะคะ ท่านี้ก็จะเหนื่อยเช่นกันค่ะ สู้ๆนะคะเพื่อนๆ เราจะทำท่านี้ 30 วินาทีค่ะ พอครบแล้วเราก็จะพัก เหมือนเดิมนะคะ 10 วินาที แต่ครั้งนี้เราจะนำท่าแพลงก์แบบแขนตรงนะคะ เป็นท่าพักของเรานั่นเองค่ะ
ค่ะเพื่อนๆวันนี้ช่องสุรดา Healthy Fit นะคะก็ได้นำท่านะคะบริหารกล้ามเนื้อท้องนะคะเราสามารถทำได้ทุกวันนะคะตอนเช้านะคะก็คือจะทำให้เรามีกล้ามเนื้อหน้าท้องที่แข็งแรงหรือเรียกว่า six pack นั่นเองนะคะวันนี้ช่องสุรดา Healthy Fit นะคะก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ